สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนากุมนะฮะจะเป็นลัคนาจะเป็นราศีแต่ถ้าเป็นกุมแล้วก็ ทำทำนายเนี้ย ฟังได้ดูได้ครับนะฮะ ลัคนาราศีกุมอันนี้เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะครับ ดาวที่สผุดในกระดานนี้สผุดณวันที่หนึ่งกันยานะฮะ ลัคนาราศีกุมดาวประจำตัวท่าน คือดาวราหูนะฮะณวันนี้เดี๋ยวนี้ราหูไปอยู่ในบ้านของสหัชชะ แต่อย่าเพิ่งไปสนใจตรงนี้กลับมาก่อนใคร คือตัวเองไม่อยู่บ้านน่ะ ไปดูก่อนใครเข้ามาอยู่อันดับแรกเลยเฮ้ยใครอยู่บ้านฉันนะเนี่ยนะฮะอ่าพระเสาร์นะฮะ พระเสาร์เนี่ยมาอยู่บ้านใครละมาอยู่บ้าน มาจากมังกรครับ วินาศนะครับวินาศนะนะฮะ ลัคนาราศีกุม นะฮะ เช็คพระเสาร์ให้ดีๆนะครับ เสาทับลักดีได้ร้ายเป็นยืนยันฮะดีได้ร้ายเป็นนะครับ ต้องดูว่าณวันนี้เดี๋ยวนี้เสาใส่หมวกอะไร บริบทเขามายังไงเอ๊ะมีคนมาอยู่บ้านเขามาดีมาร้ายอ่ะต้องสืบให้ได้นะ นะฮะต้องสืบให้ได้นะมาดีมาร้ายอ่ะ นะฮะดูทางทักษะนี่แหละครับ นะฮะ ว่าทักษะนี่จะมีอยู่แปดทักษะ บริวารอายุเดชศรี มูลละอุสาหะมนตรีกาลกินีนะครับมีอยู่แปดทักษะนี่แหละ ถ้าเป็นทั้ง มันจะไม่ดีอย่างเดียวคือกาลกินีแหละถ้าเป็นอย่างอื่นนะคือเจ็ดในแปดส่วน นะฮะ จะมีบริวารอายุอันนี้เรียกว่ากลางๆแต่ถ้าเป็นเดชเป็นสีอันเรียกเรียกว่าดีงามอ่าดีงามนะเรียกว่าดีงามเลยแหละนะเป็นเดชมาทับ เป็นสีมาทับอันนี้ถือว่าดีนะถือว่ามีสิ่งที่ดีงามเข้ามาสู่ดวงชะตาแหละและเป็นเสาอยู่นานด้วยอยู่นานก็ได้นานอ่ะอ่านะแต่สมมุติว่าเป็นกาลีล่ะ กาลีคือหนึ่งในแปดเอง ยากที่จะโดนแต่ก็โดนได้อ่ะ ยากที่จะโดนหนึ่งในแปด หวยออกได้เสมอ <laughs> หวยออกได้เสมอนะแต่น้อยคน ก็ต้องยอมรับว่าน้อยคนเพราะว่า หนึ่งในแปดอ่ะแปดส่วน ดีสักเจ็ดเสียสักหนึ่งแม่ดันตกตาร้ายสินะก็ต้องเช็คว่าในเดือนกันยายนเนี่ย ในเดือนกันยายนเนี่ย เสาใครดีร้ายอย่างไร ทีนี้ แล้วจะรู้ได้ยังไงเออบางคนเขาไม่รู้อ่ะอ่าบางคนก็รู้แต่บางคนก็ไม่รู้ ก็ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะ ท้ายท้ายคลิปเนี่ย นะฮะท้ายคลิปเนี่ยผมมีอ่ ลิงก์อยู่ นะฮะกดเข้าไปดูได้ว่า วิธีการหาทักษะคุณหาเหอะเดี๋ยวเดียวคุณก็หาเป็นหาเป็นในวันข้างหน้าคุณหาได้เลยอ่ะนะฮะ ถ้าเสาเป็นกาลี ร้ายไหมร้าย ร้ายนานด้วยสิเสาอยู่นานนะไม่ได้อยู่เดือนสองเดือนอยู่เป็นปีๆนะฮะไม่ได้ปีเดียวนะเป็นปีๆนะครับนะฮะสองปีครึ่งอ่ะ นะฮะราศีหนึ่งสองปีครึ่งอ่ะ นะแต่ทักษะมีแค่ปีเดียวแสดงว่าร้ายก็ร้ายปีเดียวอ่าถึงเสาจะอยู่นานแต่ทักษะเขาอ่ะหมุนเวียนทุกๆปี นะฮะหมุนเวียนทุกๆปีนะฮะคุณอาจจะเป็น กาลีก็จริงอาจจะหรืออีกไม่กี่เดือนก็หลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกไม่กี่เดือนก็จะเข้ากาลีอะไรอย่างเงี้ยอ่าไปดูตรงนั้นด้วยนะไปดูตรงนั้นด้วย ถ้าเป็นกาลีทีนี้มาขยายความเสาเป็นใคร เสามาจากมังกรวินาศนะก็วินาศนี่แหละ วินาศนี่แหละ วินาศเข้ามาสู่ดวงชะตา นะวินาศเข้ามาสู่ดวงชะตา พอวินาศเข้ามาถ้าเป็นสีเป็นอ่าเป็นสีเป็นเดชหรือว่าเป็นทักษะที่ดีๆอ่ะ นะฮะ วินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วย วินาศคือเสียหาย ต่างถิ่นแดนไกล ทำอะไรอยู่เบื้องหลัง อันนี้คือวินาศพอมาทับเนี่ยถ้าทักษะไม่เสียเออเขามาดีแฮะนะฮะ จะบอกว่าช่วงนี้ ต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์ไหมทายได้อย่างนั้น ไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังให้คุณประโยชน์ทายได้อย่างนั้นทีนี้เรามาดูแล้วเมื่อกี้บอกไงตัวเองไปอยู่ในภพสหัชชะ นะฮะ มีคนมาอยู่บ้านรู้แล้วเขาเป็นใครรู้แล้วเขามาจากไหนตัวเองล่ะไปอยู่ไหนมาตัวเองไปอยู่สหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อประสานงานครับ นะฮะช่วงนี้ติดต่อกับญาติติดต่อกับเพื่อนหรือติดต่อกับใครๆก็ได้ฮะสหัชชะเนี่ย นะฮะ ติดต่อกับสหัชชะเนี่ย ช่วงนี้ คุณอยู่สหัชชะและมีพระเสาร์มาอยู่ถ้าทักษะเสาไม่เสียแสดงว่า มีเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะเป็นต่างจังหวัดไกลๆก็ได้ อ่าต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศก็ได้ อ่าต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาทับแสดงว่าการติดต่อในครั้งนี้ น่าจะได้ดีเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์อ่ะอ่าเพราะมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามานี่อ่ามีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาและตัวเองอยู่พบติดต่อแสดงว่า ช่วงราหูอยู่ตรงนี้อยู่ตั้งแต่ มีนาหกห้าแล้วจะย้าย ยี่สิบ สิบเก้าหรือยี่สิบตุลาเนี่ย ปีนี้หกหกเนี่ยจะย้ายแสดงว่าช่วงนี้วันนี้ยังอยู่สิยังอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม มีการติดต่อเหมือนเดิม มีการติดต่ออะไร ไปทำติดต่ออะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครไหมอ้าวมีตรงนี้มาอยู่เนี่ยไปติดต่ออะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครไหมหรือ ติดต่อต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นทักษาดีให้คุณประโยชน์ล่ะครับพูดเลยถ้าทักษาเสาดีให้คุณประโยชน์ ทักษาเสาเกิดเป็นกาลีล่ะ อ่าไอ้ที่ติดต่อต่างถิ่นแดนไกลอ่ะเดือดร้อนสิทีนี้ เพราะคำทำนายนี้จะโผล่ขึ้นมาทันทีเลย วินาศนะจะโผล่ขึ้นมาทันทีวินาศนี่คือวินาศนั่นแหละวินาศสันตโลนี่แหละพอเป็นกาลี ตีว่าเสียหายทันทีเลย เกิดความเสียหายแล้วไอ้ที่ติดต่อเนี่ยระวังสิ ไอ้ที่ติดต่อเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วสิ แก้ไขคุณก็ไปแก้ไขเอาทีนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวลำพังที่บ้านมีคนมาอยู่ตัวเองก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับพระรหัสอีก พระรหัสเนี่ย มาจากมีนครับ มีนก็การเงินนี่แหละมีนก็การเงินนี่แหละนะฮะ ตัวเองอยู่คู่กับเงิน นะฮะมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาอ่ามีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาก็ต้องบอกว่า อย่างที่บอกฮะ ถ้าทักษาดี ติดต่ออะไรต่างถิ่นแดนไกลได้เงินได้ทอง อ่า ถ้าทักษาเสียล่ะ ติดต่ออะไรต่างถิ่นแดนไกลหรือติดต่ออะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครเสียเงินเสียทองนะทีนี้ ตีลังกากลับไปได้เลยครับตีลังกากลับได้เลยฮะเสียเงินเสียทองนะทีนี้พระรหัสจะเป็นพระรหัสเนี่ยไม่ได้มาจากการเงินคนเดียวนะพระรหัสยังมาจากธนูด้วย ธนูเป็นอะไรธนูเป็นลาภะลาภผล เงินทองลาภผล อยู่ในพระรหัสเท่ากับทั้งเงินทองและลาภผลฉันนะเอองานนี้เรียกว่า อ่า เดิมพันใหญ่หน่อย <laughs> ต้องบอกว่าเดิมพันใหญ่หน่อย ทั้งเงินทองและลาภผลเลยอ่ะ อืม ทั้งเงินทองและลาภผลเลยอ่ะใหญ่หน่อยนะฮะ ตัวเองเงินทองลาภผล มีเสามาทับ เช็คเสาด่วนเลยถ้าเสาดีติดต่ออะไรได้เงินได้ทองได้ลาภได้ผลถ้าเสาเสียหายล่ะ ติดต่อประสานงานอะไรทำอะไรอยู่เบื้องหลังให้ใคร นะฮะเสียหายด้านลาภได้ผลหรือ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 มาอยู่สหัชชะเนี่ยสหัชชะมาจากญาติเพื่อน เพื่อนฝูงอ่ามีความเสียหายเข้ามาทับเนี่ยเพื่อนฝูง นะฮะญาติเพื่อน มาข้องเกี่ยวกับการเงินทำให้คุณเสียหายทางการเงินการยืมเงินคุณก็ต้องให้เงินพอคุณให้เงินนั่นคือความเสียหายทางการเงินเงินออกคือเสียหายเงินเข้าคือได้ผลนะในโหราศาสตร์เราอะนะบางทีมันออกไปดีงามแต่มันก็ซื้อบ้านอะมีเกณฑ์เสียตังค์ แต่ไปดูไปดูนะฮะไปดูอ่าพันธุไอ้พันธุดีอ่าเสียตังค์ซื้อบ้านไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นอะอ่ะถ้าพันธุเสียเสียเงินซ่อมบ้านแล้วทีนี้อ่ะคนละแบบเห็นไหมอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าทักษะดีอาจจะเพื่อนฝูงญาติสนิท แนะนำให้รู้จักช่องทางอะไรดีๆได้ลาภได้ผล นะฮะตีลังกากลับถ้าเป็นกาลีถ้ามีกาลีสถิตนะฮะ เพื่อนฝูงญาติ นะฮะ แนะนำติดต่อเกิดความเสียหายเสียลาภเสียผลอีกตรงนี้ก็ต้องดูพระเสาร์ เป็นใครล่ะ พระเสาร์มาดีได้ดีพระเสาร์มาร้ายเกเรชะมัดเลยบอกให้เกเรชะมัดเลยเกเรชะมัดเลยถ้าพระเสาร์เสียนะนะฮะวัดใจกันตรงนี้หน่อยวัดใจตรงนี้หน่อยแต่ ในช่วงนี้ ไม่ว่าทักษะมันจะมาเป็นเดชเป็นสีอะไรเหอะ พระเสาร์ในช่วงชั่วโมงนี้ในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย ท่านเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นะฮะ อาจจะไม่สมหวัง การติดต่อประสานงานในช่วงนี้อาจไม่สมหวัง ต่างถิ่นแดนไกลหรือทำอะไรอยู่เบื้องหลัง อาจไม่คืบหน้าไปไหนเลย พายเรืออยู่ในอ่างเหลือเกิน นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวพระเสาร์ก็เดินดีแล้วนะฮะพอเดินดี มันก็คืบหน้า อะไรดีๆมันก็คืบหน้าอ่าอะไรดีๆก็คืบหน้าแต่ก็กลับกันนะ ถ้าเป็นกาลีตอนเนี้ยแทนที่จะเสียหายอาจจะยังไม่เสียอ่า ดาวเนี่ยเวลาเขาให้เขาให้หมดฮะ ให้ดีก็ดีให้ร้ายเขาก็ให้อ่าเขาให้อ่ะจะดีจะร้ายเขาให้หมดอ่ะแต่เวลาเขายังไม่ให้ขึ้นมา ดีขอคิดดูก่อนติดต่อประสานงานเอ๊ะทำไมไม่คืบหน้าไปไหนไอ้เรื่องแย่ๆมันก็ไม่คืบหน้าเหมือนกันก็ยังไม่ร้ายเหมือนกันแต่พอเดินดีปุ๊บอ่ะบางคนได้ดีก็ได้ดีบางคนร้ายเอามาร้ายเสียทีนี้ฉันฉันเดินหน้าฉันเดินหน้าชกแล้วนะอ่ะดีฉันให้ร้ายฉันก็ให้อ่ะ อันนี้คือพระเสาร์ นะจบแล้วสามดวงนี้มาดูดาวสามดวงนี้บ้าง สหัชชะอ่าตัวเองไปอยู่สหัชชะสหัชชะไปไหน สหัชชะนะฮะตอนนี้มาอยู่ในมรณะครับ นะฮะ มรณะแปลว่าอะไรครับ เจ็บไข้ได้ป่วยฮะมรณะ นะเจ็บไข้ได้ป่วย ในส่วนดีอาจจะเป็นเรื่องของมรดกก็ได้ครับ นะฮะส่วนดีอาจจะเป็นเรื่องของมรดกไอ้มรดกเนี่ยผมบอกมาหลายคลิปแล้วมรดกมันตีความได้เยอะแยะเลยฮะ ของของคนอื่นเขาเอาเราเอามาพัฒนาก็เป็นมรดกทางสายเลือดก็เป็นมรดกครับ นะฮะหรือบางทีไปยุ่งเกี่ยวมรดกเนี่ยไม่ใช่มรดกตัวหรอกมรดกคู่ครองเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเหมือนกับอ่ะฉันฉันมีสามีฉันมีผมมีภรรยา คู่ของเราไปได้มรดกมาตรงนั้นก็เข้าในดวงชะตาด้วยอันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะรายละเอียด มันมีเยอะครับแต่ผมจะลงครบไม่ได้หรอกเวลาไม่พอนะฮะแล้วคนก็ไม่ค่อยฟังยาวด้วย <laughs> คนไม่ชอบฟังยาวด้วยชอบสั้นๆนะดีจบร้ายจบดี <laughs> เปิดเปิดมาลัคนามีนดีร้ายพบคือบอกดีร้ายแล้วก็ปิดเลย <laughs> ปิดเลยคือเออ รายละเอียดมันมีถ้าฟังไปเรื่อยๆจะได้รายละเอียดละครับนะฮะจะได้รายละเอียดผมว่าได้ประโยชน์มากกว่านะฮะอีกนิดนึงคือเสียเวลาอีกไม่กี่นาที ได้มากกว่าเสียเชื่อผมเถอะนะทีนี้ คุณนะไปอยู่ในการติดต่อการติดต่อมาอยู่มรณะนะฮะตรงนี้ที่บอกว่า เนี่ย ถ้าในส่วนเห็นป่ะเห็นป่ะเมื่อกี้บอกว่าถ้าตรงนี้ แถวเนี้ยเสานะถ้าเสามาดีส่วนสององค์เนี้ยจะดีตามด้วยเพราะว่าที่บ้านล่ะมีสิ่งดีเข้ามา ก็ความดีงามก็แผ่มาถ้าร้ายก็ร้าย ตัวเองไปอยู่ในการติดต่อมีการติดต่อเรื่องมรณะ เอ๊ะไปติดต่ออะไรเรื่องของ ความเจ็บไข้ได้ป่วยใครไหม นะติดต่อความตัวเองไปอยู่อย่างเงี้ยติดต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองก็ได้นะครับ หรือของคนอื่นก็ได้แต่คุณต้องไปยุ่งกับเขาอะเขาเจ็บป่วยแทนที่มันเรื่องของเขาไม่ฮะเรื่องของคุณอันนี้อังคารมาอยู่ตรงเนี้ยคุณยุ่งด้วยล่ะ คุณยุ่งด้วยล่ะและไม่ใช่ยุ่งเปล่าฮะ เงินเงินทองทองเนี่ยจ่ายด้วยนะ <laughs> จ่ายด้วยนะ เงินเงินทองทองเนี่ยจ่ายด้วยนะหรืออาจจะบอกว่า ในส่วนนี้ตีความได้อีก สหัชชะแปลว่าญาติหรือเพื่อนสนิทญาติหรือเพื่อนสนิทป่วย คุณดูแลค่ารักษาให้ไหมอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ทายอย่างนี้ได้ทายอย่างนี้ได้นะหรือในส่วนดี ได้นี่ มีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับมรดกละ ถ้าตรงนี้มีการติดต่ออะไรเกี่ยวมรดกไอ้ลาภผลที่อยู่ข้างๆติดต่ออะไรเกี่ยวมรดกปุ๊บได้ลาภได้ผลละทีนี้เห็นไหมหวยมันออกคนละแบบแล้วได้ลาภได้ผลแล้ว เนี่ยต้องดูว่า มีจุดดีหรือจุดร้ายใส่หมวกอะไรมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่หมวกอะไรมาเนี่ยเสาเนี่ยใส่หมวกอะไรอยู่นั่นแหละนะฮะทีนี้มาดูว่า อังคารเนี่ยนอกจากเป็นสหัสชาแล้วเขายังมาจากพิจิกด้วยพิจิกแปลว่าอะไรพิจิกแปลว่ากรรมะครับ การกระทำครับ งานที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่แต่ทำเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะไม่ใช่ว่าไปซื้อแกงเรียกกรรมะไม่เอานะนะฮะซื้อเสื้อตัวเรียกกรรมะไม่เอานะนะฮะ กรรมะคือทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยฮะหรืองาน ที่คุณทำจะเป็นงานประจำงานเสริมกรรมะทั้งนั้นหรือสิ่งที่คุณจะกระทำเช่นอ่ะไปสอบใบขับขี่นั่นเป็นกรรมะได้นะเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย นะติดต่อราชการไปทำเอกจะทำใบขับขี่ทำบัตรประชาชนอันนั้นเป็นกรรมะได้ ติดต่อธนาคารกู้ขอสินเชื่อเป็นกรรมะได้อันนี้ก็เหมือนกันฮะมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับมรณะและแสดงว่า อย่างที่บอกฮะ ใครเจ็บไข้ตัวเองหรือว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยไหมแล้วตัวเองต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นอะแล้วใช้เงินใช้ทองด้วยหรือ มีมรดกเข้ามาหรือไปเอาของคนอื่นมาพัฒนาเพื่อให้เกิดลาภเกิดผลตรงนี้ครับทายได้อย่างนี้ครับนะฮะทีนี้ มรณะไปไหนฮะ มรณะไปภพที่เจ็ดฮะ ปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองครับคู่ครองคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา อันนี้คือปัตตนินะอันนี้คือปัตตนิ ปัตตนิ มีมรณะเข้ามา เหมือนก็จะบอกว่าไอ้การติดต่อประสานงานครั้งนี้ มันต้องมีคู่สัญญาล่ะเออหรืออาจจะ คุณไม่ได้ทำคนเดียวหรอกคุณทำคู่กับคู่ครอง มีคู่ครองมาทำด้วยอันนี้ก็ถ่ายได้ปัตตานีนี่ หรือ งานนี้มีคู่สัญญาแน่ๆล่ะ ที่ทำอ่ะและ ปัตตานีก็เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ด้วย แสดงว่าแน่นอนแล้วทีนี้ แน่นอนแล้วทีนี้ นะ อาจจะ ในส่วนนี้ติดต่อเรื่องที่ดินได้นะครับเพราะว่า มรณะเนี่ยเป็นที่ดินได้ฮะเป็นที่ดินได้และมีคู่สัญญาด้วยตรงนี้ถ่ายได้อย่างนั้นเป็นอสังหาบ้านที่ดินอะไรพวกเนี้ย นะฮะแล้วมีอยู่อย่างเงี้ยติดต่อเกี่ยวกับบ้านติดต่อเกี่ยวกับที่ดินนะอันนั้นส่วนดีนะอ่ะส่วนร้ายก็คือติดต่อเรื่องความเจ็บป่วยตรงนั้นต่างหาก มีคู่สัญญาด้วยมีคู่สัญญาด้วยนะฮะ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยนอกจากมาจากมรดกอ่ามาจากมรณะแล้วเขายังมาจากอะไรอีกเขายังมาจากปุตตะ ปุตตะเนี่ยอ่าเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่อง รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับค้าขายแล้วเริ่มเกี่ยวกับค้าขายแล้วปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวารครับลูกลูกน้องคนในสังกัด การลงทุนใหม่ๆครับ การลงทุนใหม่ๆนะฮะ ดาวที่อยู่มิถุนดาวพุธเนี่ยปุตตะเนี่ยปุตตะมาสู่ปัตตนิ ทีนี้ก็ต้องโอ้โหอันนี้ชัดเลยอันนี้ชัดเมื่อกี้บอกมรณะเนี่ยทำกับทีนี้มีเมื่อกี้บอกมรณะมีคู่สัญญาใช่ไหมอันนี้ชัดเลย การลงทุนใหม่ๆมาสู่ปัตตนิการลงทุนครั้งนี้ นะฮะ อาจจะทำร่วมกับคู่ครองอ่าอันนี้แบบพื้นๆก่อนแต่ที่แน่ๆนะฮะ งานเนี้ยมีหุ้นส่วนละ งานเนี้ยเชื่อเถอะงานเนี้ยมีหุ้นส่วนละ มีแน่ๆล่ะหุ้นส่วนอะนะฮะทำอะไรช่วงเนี้ยมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแน่ๆอันนี้เรียกว่าแน่ๆการลงทุนครั้งใหม่ครั้งเนี้ยไม่ได้ทำคนเดียวแล้วดูดูแล้วถ้าไม่ทำกับคู่ครองก็มีหุ้นส่วนแน่ๆล่ะนะประมาณนี้ นะทีนี้มาดูดาวศุกร์กัน ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาจากอ่า อะไรวะสุภะ <laughs> ไล่นับนับอยู่นับอยู่นับอยู่สุภะสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าทางไกลครับ นะทางไกลฮะ หรืออาจจะบอกว่าการดำเนินทั่วๆไปการแบบติดต่อทั่วๆไปก็ได้ มามาอยู่อะไรฮะมาอยู่อริมาอยู่อริมาอยู่อริ เป็นการยืนยันอีกอย่าง การลงทุนใหม่ๆในครั้งนี้การติดต่อประสานงานอะไรในครั้งนี้ มีปัญหาให้แก้ล่ะครับ มีปัญหาแน่ๆและปัญหาเนี้ยวุ่นวายชะมัดพระเกตไงวุ่นวายชะมัดเลยปัญหาเนี้ยวุ่นวายชะมัดเลย <laughs> วุ่นวายชะมัดเลยนะฮะแล้วมาอยู่อย่างเงี้ยมีปัญหาแน่ๆการลงทุนครั้งเนี้ยมีหุ้นส่วนปัญหาจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะ ปัญหาสัญญาเอกสารหรือว่าตัวหุ้นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้บอกว่าปัญหาเกิด คือการติดต่อครั้งนี้มีปัญหาการลงทุนครั้งนี้มีปัญหาแต่เนื้อปัญหาเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรเขาอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรก็ได้แต่เชื่อเถอะ การลงทุนใหม่ๆครั้งนี้มีปัญหาเพราะมันเกิดเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างขึ้นแล้วปัญหาก็ตามมานะครับแต่ปัญหาเนี้ย ปัญหาเนี้ยอยู่ไม่นานหรอกครับเขาอยู่แค่สิบสองกันยาแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาก็หนีมาที่สิงห์แล้วแสดงว่าเออเดี๋ยวสักพักก็ไปปัญหาก็จะหมดเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ทีนี้ ศุกร์เนี่ย มาจากอะไรฮะมาจากพันธุด้วย มาจากพันธุด้วย <coughs> พันธุคืออะไรพันธุ ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ นะญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ บ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัว <coughs> มาสู่อาริ อ่ะพันธุมีปัญหาแล้วล่ะเขาบอกงี้ ถ้าในส่วนเอาพันธุมาทายนะ พันธุมีปัญหาแล้วช่วงนี้พันธุมีปัญหาแล้วนะ คืออะไรพันธุมีปัญหาแล้ว บ้านที่ดินยานยนต์ มีอะไรวุ่นวายขึ้นแล้วมีปัญหาจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้ ความเสียหายบ้านเสียหายรถเสียหายที่ดินมีความเสียหายไอ้เสียหายเนี่ย มันกว้างนะฮะหลอดไฟขาดก็เสียหายนะครับนะฮะก๊อกรั่วก็เสียหายนะครับบางคนก็ อ่าสีลอก บ้านรั่ว แล้วแต่ดวงชะตาจะให้กลุ่มทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอกนะฮะ มากน้อยก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนแหละแต่บอกว่า อาจจะบ้าน ที่ดินยานยนต์มันเกิดปัญหาให้คุณแก้ล่ะมันมีความวุ่นวุ่นอะไรบางอย่างให้คุณแก้หรือ คุณพ่อแม่พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวคุณเอง นะฮะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ให้คุณแก้ นะแต่ขอบอกอีกอย่างหนึ่ง นะฮะขอบอกอีกอย่างหนึ่ง เอ๊ะจะบอกอะไรวะลืมเอ๊ะทำไมวันนี้ลืมจังเลยนะฮะ คือ ญาติ อ่าเพราะญาติอาญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ครอบครัวมีปัญหาให้แก้บ้านที่ดินยานยนต์มีปัญหาให้แก้นะฮะแต่เหตุเนี้ย มันจะคลี่คลายก็คือสิบสองกันยายนไปแล้วนะฮะมันจะคลี่คลายลงเพราะเดี๋ยวศุกร์เขาเดินหนีพอศุกร์เดินหนีเรื่องมันก็ผ่านอ่ะมันเป็นดาวเดือนอ่ะ อ่ะมันเป็นดาวเดือนอ่ะ ดาวเดือนมาก็อย่างนี้แหละประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ และคำว่าอริ ยังหมายถึงเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับขอบอก อริปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินหรือความเจ็บป่วยก็ได้นั่นหมายถึงอะไรฮะ พันธุมาอย่างเงี้ยพันธุเจ็บป่วย บ้านเสียหายที่ดินเสียหายยานยนต์เสียหาย ญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่มีการเจ็บป่วยได้ คนในครอบครัวมีการเจ็บป่วยได้แต่เจ็บป่วยครั้งนี้ไม่ยาวนานนักนะเพราะเขาแค่จริงๆอ่ะศุกร์เนี่ยไม่ได้มาจากมิถุนนะครับศุกร์ถอยหลังจากสิงห์มากรกฎ นะฮะพอหยุดนิ่งสักพักหนึ่งก็รีบเดินหนีมาก็เป็นอย่างนั้นแหละศุกร์เนี่ยนะเดี๋ยวพอตั้งหลักได้ถอยหลังนี่เซมานี่พอเซมาตั้งหลักได้ก็เดินหน้าเข้ามาสิงห์ใหม่แสดงว่าอยู่ตรงนี้ไม่ครบเขาเขาอยู่ราศีละเดือนหนึ่งใช่ไหมอยู่ตรงนี้ไม่นานหรอก สักประมาณสิบวันได้มั้ง เดี๋ยวก็เดินหนีมาแล้วนะเดินหนีมาที่สิงห์เรื่องราวก็จบแต่ขณะที่เขาอยู่ตรงนี้ นะเขาอยู่ตรงนี้ต้นเดือนกันยาเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นี่ นะฮะระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ทางบ้าน บ้านช่องห้องหอรถลา ระวังเกิดความเสียหายได้อ้าวขับไปยางแตกอ้าวได้ทางนั้นแล้วแต่สิแล้วแต่คนสิ ประมาณอย่างนั้นนะฮะประมาณอย่างนั้นครบแล้วล่ะครับสำหรับลัคนาราศีกุมนะฮะสวัสดีครับผม